เอาละครับผม
และ สวัสดีค่ะ
ทีละคนดิ เฮ้ย แกนี่ดื้อไปทุกวันนะ วันนี้เงียบหน่อย เดี๋ยวบ้านแตกนะ วันนี้เราอยู่กับ map เฟดดี้ที่2 map ที่2นะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเกมกันเลยนะครับ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เธอตัว
ก็ ไม่เคยเห็นหรือไง
ไม่เคยเห็นนะตัวอะไรอ่ะน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
เฟดดี้เราเคยเล่นตอนเล่นเฟดดี้1ไม่ใช่เหรอแล้วมัน bug อะ เดี๋ยวเธอเข้าไปเก็บของ
โอ้ย
นอกนะปึ๊บนี่ครับเมื่อก่อนมัน bug ครับ ตอนนี้มันไม่ bug แล้วเดี๋ยวผม ออกไปเอาของแล้วก็จะเป็นคีย์การ์ดที่ผมว่านะครับที่ว่ามันแบบ แบบ bug หรือแบบ bug ตอนนั้นมัน bug อะครับโอเคเดี๋ยวเขาไปเอาขวานด้วย
ได้กุญแจส้มมาด้วยอ่ะ
กุญแจแดงไม่ใช่เหรอ
บ้านเนี่ยเขาได้กุญแจ
รอ งั้นเดี๋ยวเขาไปเอาขวานก่อนนะ
เออ
กรีดบอกว่าอยากกรีด
ใช่
เดี๋ยวบ้านก็แตกหรอก โอเคนะครับผมก็จะไปเอาขวานครับแล้วก็จะสามารถปลดล็อกได้เพื่อจะออกไปจากที่นี่นะครับคลิป หรือสั้นก็แล้วแต่เวลาที่ผมทำสถิติ
ตกใจ เฟดดี้อ่ะ
วิดีโอไหนหรอ
เมื่อกี้เขาเห็นเฟดดี้แบบ
นี่ไงนอกบ้านมันสามารถทะลุไปด้วย
วิ่งมาแล้วทำไมเธอไม่เดินเธอลอยล่องลอย
ต้องลอยเลยเหรอ
ไอ้โถขี้มีด้วยอ่ะ
ไม่ลอยโอ้โห โอ้โหไม่ได้เลยสักอย่างโอ้ โอ้มาช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ไม่โอ้ไม่ โอ้ ได้อะไรบ้างโอ้โหได้เสื้อเกราะเอามาทำไมเนี่ย โอ้โดนเฟดดี้กินเดียวก็ตายอยู่แล้วอ้า
โอเคเธอ
ระวัง
ตายเลย
เธอโดนอะไรตายเหรอ
โดนลาวาฆ่าตาย
อ๋อ เธอไปทางนี้ใช่ไหมเธอเข้าไปทางนี้แล้วเดี๋ยวเธอก็จะเจอกับไอ้ตัวหนึ่งตัวอะไรไม่รู้เธอได้กุญแจแดงปะ
มันยังเลยอะ
ไปเอา
ลาวาตายยังไม่ทันขึ้นบ
ไม่เนียนไม่เนียน
กลาวา
อ้าวเฮ้ยเธอเอากุญแจ
เออ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
กุญแจครบเลย ก่อนอื่นเราต้องล่อเฟดดี้ขึ้นมาก่อน เฟดดี้นางูเบบี้
อะไรนี่
เฟดดี้ตามเขาเฟดดี้ตามเขา
เฮ้ยเธอเดี๋ยวเฟดดี้มี2ตัวอ๋อเหมือนตามเลยโอ้โหเดี๋ยวเขาจะเข้า ดีนะ
เหี้ย
ความหวังของเธออยู่ที่เขาใช่ไหมลูกอ้าวเฮ้ย ทะลุอ๋อบล็อกทะลุอ๋อบล็อกทะลุครับโอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ที่มันอยู่ในเวอร์ชันที่1นี่ไอ้เฟรดดี้ตัวเนี้ย หรือว่า
หรือว่า
มันจะโดนทำโทษที่ฆ่าพวกเราไม่ได้โอ้โห ฉันขอโทษจริงล่ะ ฉันไม่ได้มีเจตนาร้าย แต่ฉันน่ะแค่เอาตัวรอดเข้าใจไหม
จะอยู่ในนี้
นี้
เนี่ย มาเปิดเลยคลิกไปที่กุญแจมาเลย
ฮึบ เรียบร้อย
คลิก ดูร่องรอยกัน อ๋อมันจะอยู่ในห้องนี้แหละ
อะไรหรอ
เธอไปก่อนดิ
อะไรหรอ
มันจะอยู่ในห้องนั้นอะนู่นอะ
อ๋อเดี๋ยวเขาส่องดูนะเดี๋ยวเขาส่องดูใช้ไอ้นี่อยู่ ใช้สุดโกง
เนี่ย มันจะเป็นแบบห้องแบบเนี้ย
Hello
มันถูกทำโทษที่เนี่ย หรือว่ามันโดนทำโทษโดยการ
การ
ตัด
ตัดตัว
แบบตัดขาแบบเนี้ยตัดขาแบบเนี้ย
เธอ
ตัดขาครึ่งนึงแบบเนี้ย
เขาได้ยินมาว่าเราต้องเอาไปเอาครีมเว้ยปะไปเถอะ ตามมา วัวหลอน เจอเหรอโอ้โหมาแล้ว วิ่ง วิ่ง จังหวะนี้ผมไม่อยู่แล้วครับโอ้โห ผมวิ่งเลยสิครับรออะไรล่ะครับ โอ้ไม่
ตัวตายไปเลยไปสัตว์
หน้าประตูไหม
ไม่รู้ว่า
โอ้โหเสียง
จำได้แต่ ขนลุก มันจะอะไรน่ากลัวขนาดนี้ฟ้า มาดีครับเฟตตี้เขียวมาดีครับ
ไหม
มันดักอยู่หน้าประตู
เอาอีก
หน้าประตู ใครก็ได้ช่วยเขาดีเปล่า โดนทับ เหรอ
ไปยัง
เฮ้ย
ตอนนั้นนะครับผมเปิดออนไลน์อ่ะเพื่อนหาครีมเจอได้ เขาเรามันให้ เร็ว โอ้โดนผูกแขนเธอระวังเธอวิ่งมันไปหาเธอ เธอเขาบอกให้วิ่งทำไมเธอไม่วิ่งอ่ะ
เขาด้วย
เขารอมันอยู่อ่ะแล้วเธอมานี้อ่ะ มาทางนี้นะเขา โอเคนะเขาเข้าไปช่วย ไหนเธอ
เยตตี้เขียวเหรอครับ
เขาว่ามันต้องมีโอ้ไม่ ตายไปคนแล้ว ไงไปไงวะเนี่ย โอ้ยฉันว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง
มันไม่ดักแล้วเธอ
อะไรเหรอ
มันไม่ดักหน้าประตูแล้ว
โอเค
เธอวิ่งสุดชีวิตเลย
เขารอเรนูอยู่เพื่อจะเข้าไป ในห้องนั้น ให้ได้
เธอวิ่งสุดชีวิตอยู่ เขาดูมันอยู่
ฮึบเข้ามาแล้วโอเคเข้ามาแล้วเขาเข้ามาแล้ว เออ
เธอลองดูดิชนกันอ่ะ มันไม่ดักหน้าประตูอ่ะ
มันไม่อยู่อ่ะ ไปไหม
เออ
ไปเลย
โอ้โหพวกเดียวกันเขาคือเฟตตี้กระต่ายแล้วมันมาฆ่าน้องทำเพื่ออะไร ระวังดื้อ
มาชนกันทำไม วิ่ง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 โหแยกทางกันแล้วเนี่ย วิ่ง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 
อุ๊ยตัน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 
เออเขาเข้าทางตันแบบ
ทางตันคือดี ทางร้ายคือไม่ดีโอเค
ไม่มีใครเจอครีมเลยหรือว้ายด้วยมาไงไปไงนี่ ต้นตีครั้งหนึ่งต้นตีครั้งหนึ่งเธอวิ่ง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 เธอทำอะไรเธอวิ่ง ไอ้ มันอยู่ตรงนี้ วิ่งแล้ว เฮ้ยเธอ เฮ้ยเธอ โอ้ไม่เขาเจอห้องลับแล้วเขาก็เจอครีม นี่
เฮ้ย
เขาเจอครีมเร็ว
นั่นมันตัวอะไรอ่ะ
โอเคเราต้องออกไปให้มันฆ่าแล้วก็กลับไปที่บ้านเกิดเรา เขากำลังจะกลับไปเถอะ
มองไป
โอเคครับผมได้คีย์มาแล้ว วันนี้คงไม่มีตัดอะ ก็แบบ
มาเลยดิ
อุ้ยออกไปไม่ได้ทำไม
ก็ตัดตรงนี้ดิ
อ๋อตัดตรงนี้เหรอ อึ๊บ
Yes
เธออย่าพึ่งเขาออกไปด้วยเธออย่าก็ตัด เธออย่าพึ่ง เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยก่อน เฮ้ยเธอ
เธอ เข้าไปเราก็จะ
จุดจุด
อะไร
บอสอันนี้ไงบอส
อะไรเนี่ยอันนี้ตัวปัญหาเธอมาอ่านดิ ปอ
จุดจุดจุด อ่านไม่ออกอะมันงงวะ
เธอเดี๋ยวพึ่งทำไมเขาเข้าไปไม่ได้จบ
ก็ตรงนี้
เข้าไปด้วยอี เอาละครับผมวันนี้ผมก็ออกจากที่นี่ได้เป็นอันเรียบร้อยนะครับเย้ อาจจะเวลาแป๊บเดียวเนาะเย้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เดี๋ยว
Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย